สวัสดีครับ ผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน intro เพลงบุษบานะครับของเมนทอนนะครับผม ก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ B minor นะครับ ท่อน intro จะมี สอง ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็น rhythm กีตาร์นะครับ แล้วก็เป็นเสียงคีย์บอร์ดนะครับเป็นคล้ายๆเสียงแอคคอร์เดียนนะครับ เดี๋ยวผม สอนไปทั้งสองแบบเลยแล้วกันนะครับผม โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูที่วรรคแรกนะครับ อีกครั้งนะครับ ดีดสายหกสายเปล่าครับ สายหกช่องที่สอง สไลด์มาช่องที่ห้า อ่าเสียงดังประมาณนี้นะ ดึงจังหวะนิดนึงนะครับ แล้วก็สไลด์มาช่องที่เจ็ด อ่าแล้วก็พอสไลด์มาช่องที่เจ็ดเพื่อนๆจับเป็นฟอร์ม power chord หรือว่าคอร์ด B minor แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้า power chord เราก็จะจับแค่สายหกสายห้าสายสี่นิ้วชี้อยู่ที่สายหกช่องที่เจ็ด นิ้วนางสายห้าช่องที่เก้านิ้วก้อย สายสี่ช่องที่เก้านะครับ ผมจะเล่นแค่สามเส้นนะครับ ช้าๆแล้วก็จะเป็น อ่าแล้วก็เพื่อนๆดีด ในการอุดสายนะครับ เพิ่มเข้าไปก็จะเป็น อุดสายก็คืออ่าไม่ใช่อุดสายบล็อกสายนะครับ เพื่อนๆดีดลงไปแล้วก็ คลายแรงนิ้วที่กดนะครับ มันก็จะกลายเป็นเสียงบอร์ด แบบนี้นะ อ่าเพื่อนๆฝึกแค่นี้ก่อน ลองดูนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับเล่นแบบนี้นะ ช้าๆนะครับ อ่าเพื่อนๆทาบนิ้วไปที่สายห้า สี่ สามช่องที่เจ็ดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเทคนิคอะไรนะครับ แต่ว่าเราจะดีด ให้โดนหลายเส้นนะครับ เป็นในการดีดหนึ่งครั้งนะครับ เหมือนเป็นคู่สายอะไรประมาณนั้นนะครับผม ให้เพื่อนๆกดที่สาย ห้ากับสี่นะครับช่องที่สามด้วยนะทาบไปเลยก็ได้ แล้วก็ดีดสายห้าสายสี่ประมาณสองสาย ถ้าจะโดนสายสามด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ ดีดแล้วก็ hammer on ไปที่ช่องที่เก้านะครับ สายห้ากับสายสี่ผมจะใช้แค่นิ้วเดียวนะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะ เห็นภาพนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้สองนิ้วแบบนี้ก็ได้ อ่าใหม่ แบบนี้ก็ได้ อ่าแต่ผมจะถนัดแบบนี้นะ ต่อไปลงไปดีดสาย อ่าสี่กับสามนะครับ เรากดไว้อยู่แล้วก็ดีดลงไปเลย อ่าโดนสายสองก็ไม่เป็นไร แต่เน้นที่สายสามกับสาย สี่นะฮะ รวมกันมันจะดังประมาณนี้นะ อ่าเห็นภาพนะครับ ทีนี้ลองไล่มาจากต้นที่เราฝึก อ่าเห็นภาพนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ ต่อไปเพื่อนๆ ดึงจังหวะนิดนึง แล้วก็ไปจับคอร์ด A นะครับ แบบนี้ก็ได้ แต่เราจะดีดประมาณสายห้า สายสี่ สายสามนะครับ ผมจะจับแบบนี้นะ รวมกันก็จะเป็น อ่า เห็นภาพนะครับ อ่า ผมลืมบอกนะครับ หลังจากเราจับคอร์ด A ให้เพื่อนๆดีดสลับแบบนี้นะ ดีดลงขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้การบล็อกสายให้เสียงมันบอดนะ ให้เห็นภาพใหม่นะ เข้าใจนะครับ ต่อไปเล่นแบบนี้นะ เป็นคู่สายเหมือนเดิมนะครับ อ่า คู่แรกสายห้ากับสายสี่ ช่องที่สี่ครับ ให้เพื่อนๆจับแบบสองนิ้วก็ได้นะครับ ให้ อ่า เวลาดีดพยายามสายอื่นนะครับ อย่าให้โดน ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็คือใช้นิ้วอื่นนะครับ บล็อกสายให้มันบอด ตรงนี้เป็นเทคนิคด้วย แต่ว่าผมจะสอนคร่าวๆไปก่อนนะครับ ส่วนลึกๆให้เพื่อนๆไปฝึกแยกเอาละกันนะครับ ต่อไปคู่ที่สอง สายสี่กับสายสาม ช่องที่สองครับ ดีดพร้อมกัน ต่อไปคู่ที่สาม สายสี่ สายสาม ช่องที่สี่ จะเป็น เข้าใจนะครับ อันนี้เท่าที่ผมได้ยินนะ ท่านอื่นอาจจะไม่ได้เล่นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปดูเป็นแนวทางแล้วกัน อ่ะ ทีนี้ไล่มาจากคอร์ด A จะเป็น เห็นภาพนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ ต่อไปเล่นเหมือนเดิม หาเล่นเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่บอกตำแหน่งนั้นนะ เดี๋ยวจะงงกันเปล่าๆนะครับ เล่นเหมือนเดิมเลย เข้าใจนะครับ ต่อไปไปจบที่คอร์ด A เมื่อกี้ที่เราจับแบบนี้นะครับ หรือแบบนี้ก็ได้ อ่า โอเค เดี๋ยวผมทวนตั้งแต่ต้นนะครับ ช้าๆนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเข้าท่อน แอคคอร์เดียนนะ อ่าวรรคแรกนะครับ สายสองช่องที่เจ็ดครับ สายหนึ่งช่องที่สิบ สายหนึ่งช่องที่เก้า สายหนึ่งช่องที่เจ็ด รวมมันก่อน จากนั้นเล่น Hammer on Pull off นะครับ ช่องที่เจ็ดกับช่องที่เก้าต่อเนื่องกันเลยก็จะเป็น อ่า ต่อไปขึ้นไปที่สายสองช่องที่สิบครับ ตัวนี้จะติดกันเลยนะ อ่า ตรงนี้ ขึ้นมาเลยต่อเนื่องกันเลยนะครับ แล้วก็จบที่สายหนึ่งช่องที่เจ็ด วรรคแรกจะเป็น อ่า เข้าใจนะครับ ต่อไปวรรคที่สอง ดีดสายสองครับ ช่องที่สิบ ดีดหนึ่งครั้งแล้วก็เทคนิคหยุดเสียงนะครับ อ่า ใช้บริเวณนี้แตะไปที่สายเสียงหยุด แล้วก็เล่น Hammer on Pull off ที่สายสองช่องที่เจ็ดกับช่องที่สิบ หลังจากดีดช่องที่สิบก่อนหนึ่งครั้งนะครับ อ่า มันจะได้เร็วนะ แล้วก็จบที่สายสามช่องที่เก้า วรรคที่สองจะเป็น รวมวรรคแรกจะเป็น เข้าใจนะครับ ต่อไปวรรคที่สาม สายสามช่องที่ เก้าครับ สายสองช่องที่เจ็ด สายสามช่องที่เก้า สายสองช่องที่เจ็ด เล่นไปกลับสองรอบนะครับ ไม่งงนะ ต่อไป สายสองช่องที่สิบ สายสองช่องที่สิบสอง รวมกันสามวรรคนะครับ โอเค พอเข้าใจนะ ต่อไปวรรคสุดท้ายนะครับ อ่า เล่นแบบนี้นะ เริ่มที่สายหนึ่งครับช่องที่เก้าครับ สายสองช่องที่สิบสอง สายหนึ่งช่องที่สิบสอง แล้วก็สายหนึ่งช่องที่สิบ เอาแค่นี้ก่อน อ่า เข้าใจนะครับต่อไป เล่น Hammer on Pull off ครับที่สายหนึ่งช่องที่เก้ากับช่องที่สิบ แล้วก็ขึ้นไปที่สายสองช่องที่สิบสอง จบที่สายสองช่องที่สิบ วรรคนี้จะเป็น อ่าเข้าใจนะครับแล้วก็จบที่ สไลด์นะครับสายสามช่องที่เก้าไปช่องที่สิบเอ็ด กลับมาช่องที่เก้า ช่องที่เจ็ด จบที่สายสี่ช่องที่เก้า รวมกัน โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทวนท่อนแอคคอร์เดียนนะครับตั้งแต่ต้นนะ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคเพื่อนๆลองดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับลองดูอาจารย์ท่านอื่นเป็นแนวทางด้วยแล้วก็ลองดูตำแหน่งที่เราเล่นง่ายที่สุดแล้วก็ค่อยไปฝึกทีเดียวก็ได้นะครับผมโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ